เลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กังหันอีกรอบนึงค่ะ ก็อยากถามกังหันว่ารู้สึกยังไงได้แบบมาแสดงกับคนสวย
ก็ก็เฉยๆอะ <laughs> ล้อเล่น
กระโดดลงเวทีเลย
ใจเย็นก็รู้สึกดีใจมาก รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าตั้งแต่แบบเอ่อตามไอดอลแรกๆก็คือชอบวง Aliszt มาก ชอบมาตั้งนานปกติจะแบบรอดูอยู่หน้าเวทีตลอด คือรู้สึกว่าดีใจที่ไบร์ทชวนมาแบบเพื่อนชวนมาเราก็แบบรับเลย ใช่คิดถึงมาก
คิดถึงเหมือนกัน คือบอกตรงๆว่าพอฟังเพลงเนี้ยเพลงคนแรกที่นึกถึงคือกังหัน แล้วแบบคิดว่าอยากร้องเพลงนี้แล้วก็ชวนกังหันคนแรกเลย แล้วก็พอชวนปุ๊บ
จ้า
ยังไม่ได้บอกวันเลย โอเคได้
ก็แบบก็แบบคิดถึงไบร์ทอะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เจอที่คณะเท่าไหร่ ก็เลยแบบ
ใช
เออ่อย่างน้อยได้มาซ้อมกันสนุกสนุก joy ๆใช่
ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาแล้วก็แบบจริง
จ้า
ๆ แล้วอ่ะคือถ้าทุกคนรู้จักหนูก็จะแบบรู้ว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อย make friend กับใครเท่าไหร่แบบหนูเป็นคนแบบเขินๆไม่ค่อยกล้าคุยกับคนอื่นอ่ะแล้วก็แบบเหมือนรู้สึกแบบดีใจที่แบบเออรู้จักคนที่แบบเออเป็นอายุเท่ากันเรียนมหาลัยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสนิทกันไวมากก็แบบดีใจที่มาขอบคุณมากๆจริงๆ
จ้าฝากเอ็นดูเพื่อนหนูเป็นนานๆด้วย เพื่อนหนูน่ารักมาก ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้พวกเราก็จบแล้วเนาะเราก็ขอส่งต่อเวทีนี้ให้พี่วีวันกับเพื่อนของพี่วีวันด้วยค่ะ